สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับช anel ของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวหรือคอนเทนต์ที่เรานำเอามาจากเว็บไซต์ของประเทศมาเลเซียนะครับ โดยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเราด้วยครับ หัวข้อของคอนเทนต์นี้นะครับ ชื่อว่า Anglo-Siamese Treaty 1909 What Malaysians Need to Know นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ สนธิสัญญาอังกฤษสยามปี 1909 อะไรคือสิ่งที่ชาวมาเลเซียจำเป็นที่จะต้องรู้ครับ สำหรับหลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยทราบครับ สนธิสัญญา Anglo-Siamese Treaty 1909 หรือสนธิสัญญาอังกฤษสยามในปี 1909 นั้น เป็นสนธิสัญญาที่มีเนื้อหาสาระสำคัญ ก็คือการแบ่งเขตแดน รัฐมาลายูให้กับอังกฤษและก็ไทยครับ ซึ่งการแบ่งเขตแดนในสนธิสัญญานี้นะครับ ได้ส่งผลให้เกิดเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียขึ้นทำให้ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูล เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ขณะที่รัฐไซบุรี กลันตัน ตรังกานู ปาลิตนะครับ ตกเป็นของประเทศมาเลเซีย และเป็นเช่นนี้จนถึงปัจจุบันครับ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาสาระของบทความดังกล่าวนะครับ ซึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ว่าจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างครับ ไปฟังกันเลยครับ คาบสมุทรมาเลทอดตัวยาวประมาณ 842 ไมล์ หรือ 1,355 กิโลเมตร กินพื้นที่ตั้งแต่คอคอดกระในประเทศไทย ไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินใหญ่ทวีปเอเชีย ในตันจุงเปียของมาเลเซีย ด้วยความที่เป็นกำแพงกั้นตามธรรมชาติ ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้ อาณาจักรมาลายูทั้งหลายจึงมีความเจริญรุ่งเรืองตามแนวชายฝั่งของคาบสมุทร เป็นเวลาหลายศตวรรษที่อำนาจทางการเมืองและดินแดนของอาณาจักรมาเลเหล่านี้ ได้ขยายออกไปครอบคลุมดินแดนสมัยใหม่ของคาบสมุทรมาเลเซียในปัจจุบัน จนกระทั่งเกิดสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับสยามในปี 1909 โดยปราศจากการยินยอมหรือรับรู้จากสุลต่านของรัฐต่างๆในมาเลเซียเลย และสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับสยามในปี 1909 นั้น มีความชอบธรรมหรือถูกต้องหรือไม่ หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรมะละกาในปี 1511 ไปสู่การปกครองภายใต้โปรตุเกส คาบสมุทรมาเลก็ถูกปกครองโดยสุลต่านมาเลเซียจำนวนหลายรัฐ โปรตุเกสควบคุมปกครองเพียงแค่เมืองมะละกาเท่านั้น ไม่สามารถขยายอิทธิพลเข้าไปปกครองรัฐอื่นๆที่เหลือได้ สุลต่านของปัตตานีมีอำนาจปกครองอาณาเขตกว้างขวาง ครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดต่างๆของประเทศไทยในปัจจุบัน คือสตูล ตรัง ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส โดยปัตตานีนั้นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับสยาม และส่งบรรณาการให้กับกษัตริย์สยามในรูปแบบของต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ซึ่งทางสยามถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นเมืองประเทศราช นอกจากปัตตานีแล้ว สุลต่านของเคดากลันตัน ตรังกานู ก็ยังส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองให้กับสยามเช่นเดียวกันอีกด้วย ถึงแม้ว่าสยามจะถือว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการอ่อนน้อมยอมเป็นประเทศราช แต่รัฐมาลายูกลับมองว่าการกระทำเช่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเท่านั้น ยกตัวอย่างหนังสือที่ชื่อ Historical Dictionary of Asia and the Middle East เขียนโดยจอห์น โวลนอฟ ได้ระบุว่า ตรังกานูส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองไปยังสยาม เพื่อตอบแทนของขวัญที่มีค่าซึ่งกษัตริย์สยามได้ส่งมาให้ก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันทางเคดาก็อ้างว่าการส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองก็เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรกับชาวสยามเท่านั้น สนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับสยาม แบ่งเส้นเขตแดนกันระหว่างมาเลเซียกับไทยในปัจจุบันนั้น ถูกวาดขึ้นผ่านสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับสยามเมื่อปี 1909 โดยไม่ได้รับความเห็นชอบหรือรับรู้จากผู้ปกครองรัฐต่างๆในมาลายูเลย ส่งผลให้เกิดผลกระทบทางเชื้อชาติและสังคม รวมถึงประชากรชาวมาเล โดยเฉพาะที่อาศัยอยู่ในจังหวัดต่างๆของไทย ทั้งปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลำคลองเล็กๆของสุไหงโกลกถูกใช้เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างมาลายูกับสยาม เป็นตัวแบ่งชาวมาเลจากเพื่อนร่วมชาติที่อยู่ในปัตตานี ยะลา และนราธิวาสให้แยกออกจากกาลันตัน ขณะเดียวกันเส้นเขตแดนที่ถูกขีดคั่นโดยภูเขาของเปอร์ลิสและเคดา ก็ได้ทำให้ชุมชนชาวมาเลในสตูลและสงขลาของไทย ถูกแยกให้เป็นคนต่างชาติกับพี่น้องในรัฐเคดา สนธิสัญญานี้ชอบธรรมหรือไม่ กฎหมายระหว่างประเทศได้ระบุว่า รัฐที่มีอธิปไตยเป็นของตนเองเท่านั้นที่สามารถจะทำสนธิสัญญาระหว่างรัฐอธิปไตยด้วยกันได้ นักวิชาการบางท่านได้โต้แย้งว่า รัฐมาลายูนั้นไม่ได้มีอำนาจอธิปไตยของตนเอง เพราะเป็นประเทศราชและตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของสยาม อย่างไรก็ตาม แนวคิดนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด ข้อปฏิบัติตามจารีตประเพณีระหว่างประเทศในยุคเก่านั้น ได้แสดงให้เห็นว่า รัฐต่างๆอาจจะมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง เมื่อได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ซึ่งถือเอากันในเวลานั้น นั่นรวมถึงการมีดินแดนของตนเอง รวมถึงมีประชากรของตนเองด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการที่มีรัฐบาลของตนเองที่สามารถบริหารงาน มีอำนาจและสิทธิ์ในการทำพันธะทางกฎหมายกับประเทศอื่นๆ เคด้านั้นเป็นหนึ่งในรัฐที่มีสุลต่านสืบทอดกันมายาวนานที่สุดในโลก คือตั้งแต่ปี 1136 ก่อนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซีย เคด้ามีเขตแดนของตนเองที่ชัดเจน รวมถึงมีประชากร มีภารกิจการงานของรัฐบาล ซึ่งบริหารจัดการประเทศ และมีการดำเนินการด้านการต่างประเทศ หรือมีความสัมพันธ์ทางกฎหมายกับชาติอื่นๆ อย่างเช่นสยามและอังกฤษ ซึ่งต่อมาสยามนั้นได้อ้างสิทธิ์เหนือรัฐเคดาว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยาม ข้อสังเกตอย่างแรกก็คือ ถ้าเคดาเป็นส่วนหนึ่งของสยามจริง เจ้าอาณานิคมอังกฤษจะต้องไม่มีสิทธิ์ในการทำสนธิสัญญากับสุลต่านของเคดาเพื่อเข้ายึดครองเกาะปีนังในปี 1786 ข้อสังเกตประการที่ 2 ถ้าเคดาเป็นของสยามจริงๆ ทางสยามจะต้องยืนยันที่จะให้เจ้าหน้าที่หรือผู้แทนของเจ้าอาณานิคมอังกฤษไปตกลงเรื่องสนธิสัญญากับสยามแทน รัฐมาลายูอื่นๆ คือกาลันตันและตรังกานู รวมถึงปะลิต ก็ล้วนมีธรรมเนียมปฏิบัติในลักษณะเดียวกัน คือพวกเขานั้นสามารถกระทำสนธิสัญญาหรือมีพันธะต่างๆกับต่างประเทศ สิ่งนี้เป็นหลักฐานผ่านหลักการปฏิบัติที่ทำกันมายาวนาน เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือของขวัญ และต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ให้เป็นการแสดงสถานะระหว่างรัฐมาลายูกับสยาม และในลักษณะเดียวกัน หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลอังกฤษได้ส่งเซอร์แฮโรลด์ แม็กไมเคิลในการเจรจากับผู้ปกครองรัฐมาลายู ให้สละอำนาจอธิปไตยสูงสุด เพื่อร่วมกันจัดตั้งสหภาพมาลายูในปี 1946 พวกเขาจะไม่สามารถทำสิ่งนี้กันได้เลย หากสุลต่านของรัฐมาลายูต่างๆนั้นไม่มีอำนาจอธิปไตย หรือไม่ใช่ผู้ปกครองสูงสุดของรัฐตนเอง ข้อเท็จจริงเหล่านี้ได้พิสูจน์แล้วว่า รัฐมาลายูต่างๆนั้นมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง และควรถูกปฏิบัติหรือได้รับการปฏิบัติให้ถูกต้อง นอกจากนี้ด้วยหลักกฎหมายที่ว่า การซื้อกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินจากผู้ซึ่งไม่ได้มีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์สินนั้นทำไม่ได้ และหากมีผู้ที่ซื้อไปจริง ก็ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินอันนั้นเช่นกัน กรณีนี้ก็อย่างเช่นรัฐเคดาและรัฐมาลายูอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่อาณานิคมและไม่ใช่ดินแดนภายใต้การปกครองของสยามหรืออังกฤษ รัฐบาลอังกฤษและรัฐบาลสยามจึงไม่ควรที่จะมีสิทธิ์ในการมาทำสัญญากำหนดเขตแดน กั้นคาบสมุทรมาลายูโดยไม่รับฟังหรือปราศจากการรับรู้การอนุญาตจากผู้ปกครองรัฐมาเลต่างๆ ซึ่งได้รับผลกระทบจากข้อตกลงของสนธิสัญญา บทสรุป ก่อนที่จะเกิดสนธิสัญญาระหว่างสยามกับอังกฤษในปี 1909 นั้น อำนาจอธิปไตยของรัฐมาลายูต่างๆในทางตอนเหนือของคาบสมุทร ขยายออกไปไกลมากกว่าพรมแดนมาเลเซียกับไทยในปัจจุบัน รัฐบาลอังกฤษกับรัฐบาลสยามได้ตกลงกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือกระทำสนธิสัญญาโดยไม่ได้พิจารณาหรือคำนึงในประเด็นที่อาจจะส่งผลกระทบต่อลักษณะทางประชากรและสังคมของชาวมาเล ที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของมาเลเซียและตอนใต้ของประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องเข้าใจยากแต่อย่างใดที่จะกล่าวว่าเส้นพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นการแบ่งแยกดินแดนที่แท้จริงของมาเลเซียกับสยาม มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับอังกฤษและสยาม ในการที่จะแบ่งดินแดนที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วมกันของชาวมาเลเพื่อรองรับความทะเยอทะยานในการเป็นจักรวรรดินิยมของพวกเขา แต่ในอีกด้านหนึ่งนั้นผู้ปกครองรัฐมาลายูต่างๆในขณะนั้นก็อ่อนแอเกินกว่าที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านอังกฤษและสยาม และในความเป็นจริง ก็ไม่มีสุลต่านองค์ใดเลยที่ลุกขึ้นมาโต้แย้งหรือต่อสู้ เพื่อต่อต้านการแบ่งเขตแดนดังกล่าว ผลพวงของสนธิสัญญาดังกล่าวก็ยังมีผลต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าสนธิสัญญาจะถูกต้องภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ก็ตาม แต่ณปัจจุบันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่มาเลเซียจะลุกขึ้นมาตั้งคำถามหรือท้วงถึงความถูกต้องของสนธิสัญญา เนื่องจากเราได้ปฏิบัติตามสนธิสัญญาดังกล่าวมานานกว่าศตวรรษแล้ว อาณาเขตของประเทศเราในปัจจุบันก็คือความเป็นจริง ชาวมาเลเซียควรจะถือเอาเหตุการณ์การแบ่งเขตประเทศโดยปราศจากการอนุญาตนี้เป็นบทเรียนให้พวกเรานั้นจงร่วมมือกันในการป้องกันสิ่งล้ำค่าสิ่งเดียวที่เรามีอยู่ ประเทศอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน ประเทศมาเลเซีย ครับผู้ชมครับ ทั้งหมดที่อ่านให้ฟังนะครับคือบทความคือการแปลบทความของมาเลเซียที่ปรากฏในเว็บไซต์ซึ่งทางแอดมินจะนำเอาลิงก์ต้นทางของบทความมาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับทุกท่านสามารถกดเข้าไปอ่านและเข้าไปชมหรือเข้าไปดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังช่องของเรานะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆที่จะนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ